ทำไมฝรั่งเห็นแก่ตัว ทำไมฝรั่งงก เคยได้ยินคำถามนี้หลายครั้งเลย ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงไทยที่มีแฟนฝรั่งและไม่พอใจกับเขา ก็อย่างเช่นไม่พอใจที่ฝรั่งให้เงินน้อยไป หรือไม่ยอมส่งเงินให้พ่อแม่ ก็หลักๆมี ห้า ปัจจัยดังนี้ที่ฝรั่งบางคนดูเหมือนเห็นแก่ตัว หนึ่ง ฝรั่งเชื่อว่าเขาแค่ต้องรับผิดชอบเขาและครอบครัวเขา แต่ไม่ใช่คนอื่น คนอื่นก็ต้องขยันหาเงินของเขา และถ้าหาเงินไม่พอก็ได้เงินหลวงอยู่แล้ว สอง ในประเทศเขาผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่คาดหวังอะไรเรื่องเงินจากผู้ชายก่อนที่มีครอบครัวโดยกัน สาม ในประเทศเขาพ่อแม่ทุกคนไม่ต้องพึ่งกับลูกตอนแก่ เพราะได้เงินปลดเกษียณและเงินหลวงอื่นๆด้วยถ้าจำเป็น สี่ เรื่องเงินฝรั่งส่วนใหญ่คิดตัวใครตัวมัน ถ้าไปกินข้าวด้วยกันกับเพื่อนๆ ญาติๆ ก็ทุกคนต้องจ่ายของเขาเอง ไม่มีใครคาดหวังว่าคนรวยที่สุดต้องจ่าย ห้า ฝรั่งเติบโตในสังคมที่เน้นความเป็นปัจเจกนิยมก็คือฝรั่งให้ความสำคัญกับเป้าหมาย